สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทย แบบฝึกนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 มาตรากบ มาตรากบหรือแม่กบ คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด เช่น เก็บ รูป ภาพ ยีราฟ ลาบ ตัวอย่างคำ กบ ทะเลสาบ ธูป โทรศัพท์ คำในมาตรากบที่มาจากภาษาต่างประเทศ ปลาคราฟ ยีราฟ ห้องแล็บ เครป วอฟเฟิล ต่อไปหน้า 82 ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้ ก็จะมีคำสะกดว่าอ่านว่า ป่าทึบ ปออาปาไม้เอกป่า ทออึบอทึบ ป่าทึบนะคะ นักเรียนสะกดตามคำที่ให้มาเลยนะคะ จนถึงคำว่าซาบซึ้ง ต่อไป ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน นักเรียนก็อ่านไปเลยนะคะ ตามแนวนอน กะพริบ แวบวับ ทัพพี ยีราฟ หาบของ จนมาถึงคำว่าอาภัพนะคะ อ่านทบทวนนะคะ จะได้เขียนคำได้ถูกต้อง แล้วก็อ่านออกเสียงได้ถูกต้อง ต่อไปแบบฝึกหัดทำลงในสมุดวันนี้ ให้เขียนคำจากคำอ่าน วันนี้ครูจะไม่เฉลยนะคะ จะให้เป็นคะแนนการเขียน ก็จะมีคำว่า เคารพ รูปภาพ คำสาป สัปดาห์ อาภัพ ปรารภ ทัพพี อีสป โทรศัพท์ ให้นักเรียนเขียนเป็นคำที่ถูกต้องนะคะ 10 คำ 10 คะแนน วันนี้วิชาภาษาไทยก็แค่นี้นะคะ อ่านทบทวนมาตรากบด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ